เดือนมกราคม ปี 1943 พนักงานทำความสะอาดของโรงแรมนิวยอร์กเกอร์ได้เข้าไปทำงานยังห้องหมายเลข 3327 เธอได้พบร่างไร้วิญญาณของชายวัย 86 ปี ที่เรียกโรงแรมแห่งนี้ว่าบ้านมานานนับ 10 ปี เทสลาเสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยวและยากจน เขาใช้ชีวิตด้วยการกินนมอุ่นๆ และแครกเกอร์ และหมกมุ่นอยู่กับการให้อาหารนกพิราบนอกบ้าน หนึ่งในนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลได้จางหายไปในความมืดมิด และจบชีวิตลงอย่างสิ้นเนื้อประดาตัว เหตุผลที่ว่าทำไมจึงเป็นเช่นนี้ จะอยู่ในเรื่องราวของชายผู้ซึ่งเราจะต้องขอบคุณเขา เมื่อเราได้ชาร์จสมาร์ทโฟน หรือเปิดสวิตช์ไฟ กับความอัจฉริยะที่เกือบถูกลืมเลือนไปจากประวัติศาสตร์โลก จนเมื่อเวลาผ่านไป 100 ปี พวกเราจึงค่อยๆได้รับรู้เรื่องราวของสิ่งที่เขาได้ทิ้งไว้ให้เป็นประโยชน์แก่โลกใบนี้ รู้ไว้ใช่ว่าในคลิปนี้ครับ เราขอเสนอเรื่องราวของนิโคล่า เทสลา ในเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในชีวิตอันเดียวดายของชายที่เป็นนักประดิษฐ์อัจฉริยะของโลก จะมีอะไรบ้างนั้น รู้ไว้ใช่ว่าจะพาไปชมครับ กับ 100 ปี คนเพิ่งเข้าใจในความอัจฉริยะของนิโคล่า เทสลาข้อมูลลับที่หายไป หลังจากพบนิโคล่า เทสลาเสียชีวิตในวันที่ 7 มกราคม ปี 1943 ในห้องพักของเขาในนครนิวยอร์ก ตัวแทนของสำนักงานทรัพย์สินต่างด้าวของรัฐบาลสหรัฐ ได้ยึดเอกสารจำนวนมากเกี่ยวกับผลงานของนักประดิษฐ์วัย 86 ปีผู้เก่งกาจและมีผลงานมากมาย ช่วงนั้นเป็นจุดสูงสุดของสงครามโลกครั้งที่ 2 และเทสลาได้อ้างว่าประดิษฐ์อาวุธลำแสงอันทรงพลังในชื่อเดดเรย์ซึ่งมันจะมีค่ายิ่งในความขัดแย้งของโลกที่กำลังดำเนินอยู่ ดังนั้นแทนที่จะเสี่ยงให้เทคโนโลยีของเทสลาตกไปอยู่ในมือฝ่ายตรงข้ามอเมริกา รัฐบาลโดย FBI จึงเข้ายึดครองทรัพย์สินและเอกสารทั้งหมดจากห้องของเขาที่โรงแรมนิวยอร์กเกอร์ หลายปีที่เอกสารเกี่ยวกับเทสลาถูกจัดประเภทเป็นความลับ จนเมื่อไม่นานมานี้ FBI ได้ยกเลิกการจัดประเภทเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเทสลาตามกฎหมาย Freedom of Information Act เมื่อเผยแพร่เอกสารเหล่านี้ จึงมีคำถามหลายข้อที่ยังไม่มีคำตอบ รวมถึงเอกสารบางส่วนได้ขาดหายไป ดร.จอห์น จี ทรัมป์ผู้เป็นลุงของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ได้รับมอบหมายให้ประเมินเอกสารของเทสลา โดย FBI ได้ชี้ไปยังรายงานของดร.ทรัมป์ว่า อาวุธลำแสงอนุภาพเดธเรย์ของเทสลาที่โอ้อวดนั้นไม่มีจริง แต่ความเป็นจริงรัฐบาลสหรัฐเองก็แตกแยกออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งปฏิเสธสิ่งประดิษฐ์ของเทสลา แต่อีกกลุ่มนั้นเชื่อว่าแนวคิดเหล่านั้นมันเป็นไปได้ เมื่อเทสลาเสียชีวิต ทรัพย์สินของเขาตกเป็นของหลานชายซาวาโควาโนวิช บางคนใน FBI กลัวว่าโคซาโนวิชจะนำข้อมูลของเทสลาไปเปิดเผยให้กับศัตรู และคิดที่จะจับกุมเขาเพื่อป้องกันในเรื่องนี้ ในปี 1952 หลังจากที่ศาลสหรัฐประกาศให้โคซาโนวิชเป็นทายาทโดยชอบธรรมของเทสลา สิ่งของของเทสลาและเอกสารอื่นๆ ก็ถูกส่งไปยังเมืองเบลเกรดประเทศเซอร์เบีย ซึ่งปัจจุบันถูกเก็บอยู่ในพิพิธภัณฑ์ของนิโคล่าเทสลา แต่จำนวนสิ่งของที่ FBI ได้บันทึกไว้มีประมาณ 80 กล่อง แต่มีเพียงแค่ 60 กล่องเท่านั้นที่มาถึงเบลเกรด แม้ว่าดร.ทรัมป์ จะประเมินแนวคิดของเทสลาว่าเป็นเรื่องโอ้อวดเท่านั้น แต่ความเป็นจริงกองทัพสหรัฐได้มีโครงการอาวุธลำแสงอนุภาคในทศวรรษที่ 1980 สมัยประธานาธิบดีโรนัลด์ เรแกน ในโครงการ Star Wars ซึ่งได้ใช้แนวคิดของเทสลากับเทคโนโลยีทางการทหารจริงๆ ซึ่งนี่อาจอธิบายได้ถึงสิ่งของเทสลาบางอย่างที่ขาดหายไป และเอกสารที่เกี่ยวกับเทสลาบางส่วนก็ยังคงถูกจัดประเภทเป็นความลับอยู่ในปัจจุบัน การรับสัญญาณจากดวงดาว ปี 1899 เทสลาสังเกตเห็นสัญญาณที่ผิดปกติจากเครื่องรับของเขา ซึ่งเขาสันนิษฐานว่าเป็นการสื่อสารจากดาวเคราะห์ดวงอื่น และเป็นสัญญาณที่มาจากอารยธรรม ในช่วงเวลานั้นสัญญาณที่มนุษย์สร้างขึ้นยังไม่มีการส่งสัญญาณแบบไร้สาย เทสลามีความผิดปกติมาตั้งแต่ยังเด็ก ครั้งหนึ่ง นิโคลาล้มป่วยลงด้วยโรคประหลาดที่หาสาเหตุไม่ได้ เขาเป็นคนที่ไวต่อสิ่งเร้ามาก เพียงแค่เสียงนาฬิกาเดินก็ทำให้เขาทรมานได้แล้ว แสงสว่างจะทำให้เขาปวดตา และเผาผิวหนังจนพุพอง หลังอาการประหลาดนี้ทุเลาลง เขาก็เกิดนิมิต รู้ถึงกรรมวิธีสร้างเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับอันโด่งดัง เทสลาไม่ต้องวาดแบบแปลนในการออกแบบ เขาทำมันเสร็จได้ในหัว มีแหล่งข้อมูลได้ขยายความถึงขั้นตอนในหัวของเทสลาว่า หากความคิดของเขาถูกต้อง เขาจะเห็นแสงวาบในความคิด ทำให้เขาสามารถคิดประดิษฐ์สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็ว เทสลามีความเชื่อว่า เขาอาจได้รับข้อมูลของสิ่งต่างๆ จากที่ใดสักแห่งในจักรวาล เมื่อเขาได้เคยพูดไว้ว่า สมองของฉันเป็นเพียงตัวรับสัญญาณ ในจักรวาลมีแกนกลางที่เราได้รับความรู้ ความแข็งแกร่ง และแรงบันดาลใจ ฉันไม่ได้เข้าถึงในความลับของแก่นแท้นี้ แต่ฉันรู้ว่ามันมีอยู่จริง แน่นอนว่าในประเด็นนี้จะแบ่งแยกคนออกเป็น2กลุ่ม โดยกลุ่มที่เชื่อตามตัวอักษรจะบอกว่าเทสลาเป็นตัวแทนในการรับข้อมูลเทคโนโลยีจากอารยธรรมอื่นในจักรวาล ในขณะที่กลุ่มไม่เห็นด้วยอธิบายเป็นเชิงจิตวิทยาว่าเป็น Genius Inner Servant หรืออัจฉริยะใต้จิตสำนึกของเทสลาเองที่ผุดไอเดียขึ้นมาโดยที่เขาก็ไม่เข้าใจ ทฤษฎีที่สุดโต่งอีกอย่างหนึ่งก็คือการส่งกระแสจิตจากอนาคตมาถึงเทสลา หากการส่งข้อมูลข้ามเวลาทำได้ต้องมีการทดลองในการส่งข้อมูลกลับมาถึงผู้รับสักคน และเราก็รู้ว่าเทสลาเป็นคนที่เหมาะจะเป็นเครื่องรับมากที่สุด ซึ่งตัวเทสลาเองก็ได้บอกไว้ว่าสมองของเขาเป็นเพียงเครื่องรับสัญญาณเท่านั้น คนประหลาด เทสลาเป็นคนที่นิสัยแปลกๆเขาชอบใช้สีขาวเพื่อสังเกตสิ่งสกปรกได้ง่าย ผ้าเช็ดหน้าและชั้นในนั้นจะใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง เขาทานอาหารคนเดียวตามเวลาที่เขากำหนดไว้ จานชามและช้อนต้องเช็ดด้วยผ้าสะอาดที่ใช้แล้วทิ้งเช่นกันผ้าปูโต๊ะต้องปูใหม่ทุกครั้งและไม่ให้ใครมาอยู่ใกล้ๆเวลาทานอาหาร เขาจะคำนวณอาหารที่เขากินแต่ละมื้อโดยการนำไม้บรรทัดมาวัดภาชนะอาหารของเขาว่ามีปริมาตรและความจุเท่าใด เทสลากลัวการสัมผัสกับบุคคลอื่นทางร่างกาย เขาหลีกเลี่ยงที่จะจับมือกับใครๆโดยให้เหตุผลว่ามือของเขานั้นได้รับบาดเจ็บในห้องทดลองนิโคลาไม่ชอบสุงสิงกับใคร เขาเป็นโสดตลอดชีวิตซึ่งเขาเคยบอกว่าความบริสุทธิ์ของเขานั้นมีประโยชน์ต่อความสามารถทางวิทยาศาสตร์ของเขา นิโคลาเลือกที่จะไม่สร้างความสัมพันธ์ใดๆเพื่อที่จะกระตุ้นการทำงานของเขาเอง นิโคลา เทสลาเป็นคนที่มีรสนิยมที่มีความใส่ใจในรายละเอียดของรูปลักษณ์ของเขา มักจะเห็นเขาสวมสูทสั่งตัดกับเสื้อกั๊กที่เข้าชุดกัน เสื้อเชิ้ตสีขาวเรียบๆและเนคไทผ้าไหมที่หรูหรา เขาแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่ดูดีเสมอ เขาเชื่อว่าเสื้อผ้าควรสื่อถึงภาพสะท้อนของบุคลิกมืออาชีพของเขาในฐานะนักวิทยาศาสตร์และนักประดิษฐ์ แม้ในช่วงที่เขาตกต่ำเขายังใส่ชุดที่ดูดีเกินกว่าจะไปทำงานขุดท่อโดยรับรายได้วันละ$2 ซึ่งนั่นทำให้คนมองเขาเป็นคนแปลกๆอย่างเลี่ยงไม่ได้ พฤติกรรมแปลกๆอีกเรื่องหนึ่งของเทสลาก็คือเขามักจะทำสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันซ้ำๆหลายๆครั้งจนกว่าจำนวนครั้งที่ทำจะหารด้วย3ได้ลงตัว ถ้าไม่ลงตัวเขาจะทำใหม่จนกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ต้องการเช่นการนับก้าวเดิน จำนวนครั้งที่เทสลาชอบเป็นพิเศษคือ27เพราะว่ามันเท่ากับ3ยกกำลัง3นั่นเอง เทสลาเป็นคนนอนน้อยเขาอ้างว่าไม่เคยนอนเกิน2ชั่วโมงต่อคืนแต่เขาก็ยอมรับว่าเขาหลับในเป็นครั้งคราวเพื่อชาร์จพลังงานของเขา นักข่าวที่เป็นเพื่อนของเทสลายืนยันว่าเขาไม่ค่อยได้นอน ในช่วงที่เขาติดงานสำคัญๆเขามักจะทำแต่งานจนลืมกินลืมนอนมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ร่างกายของเขาอ่อนเพลียอย่างหนักจนเขาจำไม่ได้แม้กระทั่งว่าตัวเองเป็นใคร เทสลาคงเป็นคนที่ใครๆทำงานด้วยยาก ความที่เขาเป็นคนบ้างาน และไม่มีความอดทนที่จะคุยกับคนที่มีสติปัญญาด้อยกว่า เขาไล่เลขาของเขาออกเพราะน้ำหนักเกินของเธอ และเคยสั่งให้ลูกจ้างของเขากลับบ้านไปเปลี่ยนชุด เพราะมันดูไม่มีรสนิยม การทำนายอนาคต 100 ปี วิสัยทัศน์ของเทสลานั้นทำให้เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ทำนายอนาคต และเราก็ได้รู้ว่าสิ่งที่เทสลาได้ทิ้งไว้เมื่อ 100 ปีที่แล้วนั้น มันเป็นความจริงในทุกวันนี้ น่าเสียดายที่ความคิดของเขานั้นมาก่อนเวลาไปมาก เขาเองเคยพูดอยู่เสมอว่าเป็นผู้มาก่อนกาล ในยุคที่วิทยุยังไม่มี แต่นิโคล่าเทสลาได้จินตนาการถึงการส่งข้อมูลไร้สายได้ในระยะทางไกล และพัฒนาขดลวดเทสลาซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ส่งกระแสไฟฟ้าผ่านอากาศ และเชื่อว่าสามารถใช้เป็นพื้นฐานของการสื่อสารไร้สายได้ การสร้างหอสื่อสารขนาดใหญ่ที่วอร์เดนคลิฟเป็นความพยายามในการสร้างเครือข่ายสื่อสารที่เชื่อมต่อได้ทั้งโลกตามที่เขาได้คิดไว้ และปัจจุบันโลกของเราก็สามารถสื่อสารกันทั่วโลกอย่างง่ายดายได้แล้วจริงๆ การควบคุมระยะไกลและระบบอัตโนมัติที่เขาคิดประดิษฐ์ขึ้นมานั้น เป็นรากฐานให้กับวิทยาการหุ่นยนต์ในทุกวันนี้ เทสลามองเห็นตั้งแต่ 100 ปีก่อนแล้วว่า เครื่องจักรสามารถออกแบบให้ทำงานแทนมนุษย์ได้ และจะมีการใช้งานพลังงานหมุนเวียนจากดวงอาทิตย์ ลม และแหล่งอื่นๆ แทนเชื้อเพลิงฟอสซิลที่เป็นพิษต่อโลกเมื่อใช้มัน จนถึงขนาดเขาได้พัฒนารถยนต์ไฟฟ้าขึ้นมาใช้งานจริง และเพิ่งจะกลับมาพัฒนาอีกครั้งในปัจจุบัน เมื่อเวลาผ่านมาแล้วถึง 100 ปี แนวคิดที่ล้ำยุคแม้แต่ในปัจจุบันยังถือว่าปฏิวัติวิธีจ่ายพลังงานให้กับอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงรถยนต์ไฟฟ้าด้วย คือระบบส่งพลังงานไร้สาย ที่เทสลาเชื่อว่าสามารถส่งพลังงานโดยไม่ต้องใช้สายไฟ เทสลาได้ทำการทดลองจุดหลอดไฟไร้สายได้ไกลถึง 40 กิโลเมตร หลอดนีออนที่เขาประดิษฐ์ก็สว่างได้โดยไม่ต้องมีสายไฟ น่าแปลกใจที่ไม่มีการพัฒนาเทคโนโลยีนี้ต่อมาหลายทศวรรษ ซึ่งปัจจุบันอุปกรณ์ที่มีระบบส่งพลังงานไร้สาย เช่นการชาร์จสมาร์ทโฟนไร้สาย การชาร์จรถไฟฟ้าแบบไร้สายนั้น ดูจะไฮเทคมากๆ แต่เป็นสิ่งที่เทสลาได้ทำไว้ตั้งแต่เมื่อ 100 ปีมาแล้ว ยังมีแนวคิดอีกมากที่ปัจจุบันได้นำมาใช้จริง อย่างเช่นการตรวจจับแผ่นดินไหวจากการวัดความแปรผันของสนามแม่เหล็กโลก แม้กระทั่งแนวคิดของปัญญาประดิษฐ์ รวมถึงอาวุธมหาปลัยเดดเรย์ที่วันนี้ได้มีอุปกรณ์แบบนี้ใช้งานได้จริงเกิดขึ้นแล้ว มรดกตกทอด จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเทสลาอยู่ที่การตัดสินใจฉีกสัญญารับผลประโยชน์ของสิทธิบัตรมอเตอร์กระแสสลับกับเวสติ้งเฮาส์ แต่มันไม่ได้ทำให้เทสลากลายเป็นคนยากจนในทันที นั่นรวมถึงเหตุการณ์ไฟไหม้ห้องแลบของเขาด้วย เทสลาจะยังคงมีชีวิตที่สุขสบาย ด้วยเงินชดเชยที่ได้รับ แต่เทสลาก็ใช้เงินทั้งหมดเดินหน้าทดลองประดิษฐ์เทคโนโลยีไร้สายที่วอร์เดนคลิฟและแม้จะได้เงินลงทุน 150,000 ดอลลาร์จาก JP Morgan แต่เมื่อถูกตัดการสนับสนุน เพราะไม่เห็นกำไรจากระบบที่เทสลาออกแบบให้ทุกคนได้ใช้ฟรี ทำให้เทสลาอยู่ในภาวะล้มละลายในทันที ปัจจุบันเถ้าอัฐิของนิโคล่าเทสลาบรรจุอยู่ในทรงกลมสีทองที่พิพิธภัณฑ์นิโคล่าเทสลาเมืองเบลเกรดประเทศเซอร์เบีย แต่ผลงานและสิ่งที่เขาได้ทิ้งไว้นั้นได้อยู่รายล้อมตัวของพวกเรา ซึ่งส่วนใหญ่ได้รับอิทธิพลจากแนวคิดของเทสลา หากคนที่ได้รับรู้ถึงประวัติของเขาแล้ว มักอดคิดไม่ได้ว่า ถ้าหากเขาเกิดได้ถูกที่ถูกเวลา งานของเขาได้รับการสานต่อแล้ว โลกของเราน่าที่จะพัฒนาไปมากกว่าทุกวันนี้อย่างแน่นอน และแม้ตัวของนิโคล่าเทสลาจะได้จากโลกนี้ไปนานแล้ว แต่การที่เขาได้รับการยกย่องจากโลกอีกครั้งในยุคนี้ ก็น่าจะหมายถึงเวลาที่เหมาะสมของเขานั้นได้มาถึงแล้วนั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเรื่องราวอีกด้านของนิโคล่าเทสลาอัจฉริยะผู้มาก่อนเวลาไป 100 ปี ที่เราได้เรียบเรียงมาฝากกัน หากคุณผู้ชมมีความเห็นอย่างไรกับเทสลาสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้ครับ และหากชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้คงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ